ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมเดินชมตลาดยามแลงนะครับท่านผู้ชม ตลาดยามแลง นครเมืองบึงกาฬนะครับริมฝั่งโขงนครเมืองบึงกาฬ ครับ พี่น้อง วันนี้คนเยอะนะครับลูกค้าลูกขายนะพ่อค้าแม่ขายก็เยอะนะครับท่านผู้ชม ก็ ดูแล้วก็
คนเยอะเด้อวันนี้
โดยเฉพาะไอ้พ่อค้าแม่ขายเนี่ยเยอะที่เยอะเยอะกว่า
ว้าว
ลูกขายนะครับ ไอ้คนลูกค้าคนน้อยนะครับแต่พ่อค้าแม่ขาย
ว้าวเนาะ แล้วดูว่าวเนาะ
เยอะเหลือเกินนะครับวันนี้ บ่าวบึงกาฬ นำเสนอให้แฟนคลับได้ชมกัน
ว้าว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 
ยามเย็นๆนะครับภาพบรรยากาศตลาดริมโขงอำเภอเมืองบึงกาฬ นะครับพี่น้อง
พ่อค้าแม่ขายเยอะแยะเลยวันนี้ แต่ลูกค้าก็เยอะอยู่
ก็ทางเทศบาลเขาก็จัดกัน
เยอะแยะเลย
เป็นที่เป็นทางนะครับวาง ตรงไหนให้ใครนั่งที่ไหนยังไงนะครับ ก็เห็นมีสุ่มอะไร เขาก็มีการสุ่ม ไอ้พ่อค้าแปลกหน้าหน่อยก็ต้องดูกันนะครับเขาก็ต้องสุ่มนะพ่อค้าแปลกหน้าหน่อยเขาก็ถามถ่ายว่ามาจากไหนยังไงนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเอาโควิดมาติดอะไร ชาวตลาดบ้านเราอีกโอ้ยุ่งเลยครับท่านผู้ชม ก็ใช้มาตรการอย่างดีเลยสำหรับเทศบาลเมืองบึงกาฬนะครับ ดูแล้วก็คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ก็คงขายได้นะครับสำหรับพ่อค้าแม่ขายก็คงจะขายได้นะครับ ยามเย็นๆนะครับเอา บรรยากาศแบบสบายๆมาฝากแฟนคลับได้ชมกันนะครับ สินค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของใช้นะครับ นุ่งห่มพวกรองเท้า ของอยู่ของกินนะครับพี่น้องจะเป็นส่วนใหญ่เลย อาหารการกินนะครับอย่างเจ้านี้ก็จะเป็นส้มโอ ส้มเขียวหวานอะไรประมาณนี้นะครับมาขายกันนะครับ วางขายกัน เยอะๆเลยนะครับสำหรับพวกผลไม้นะ เดินไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม อันนี้เจ้านี้ก็ยังมาไม่ถึงได้ไงยังวาง ยังไม่วางเลยอันนี้บ่าวบึงกาฬมา มาแต่แต่ช้าหน่อยก็เลยพ่อค้าแม่ขายเพิ่งจะลงของนะครับ ไม่รู้จะ ขายได้แค่ไหนยังไงนะครับวันนี้คง ขายได้นะครับเพราะว่าเมฆฝนคงไม่ตกแต่ว่าพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์ เห็นบอกว่าจะมีพายุเข้ามาไม่รู้จะขายได้ไหม นะครับ แต่วันนี้คงจะขายได้ตลอดรอดฝั่ง นะครับอีกหน่อยก็คงไปแล้วแหละสำหรับพายุฝนนะครับทีนี้ก็จะมีแต่ลมหนาวเข้ามานะครับพี่น้อง เอาบรรยากาศแบบสบายๆมาฝากแฟนคลับได้ ได้ชมกันนะครับ ตลาดริมโขงอำเภอเมืองบึงกาฬ ครับพี่น้องครับ สินค้าก็จะเป็นพวกของนุ่งห่มนะครับ ของอยู่ของกิน มาตรงนี้ได้ทุกอย่างเลยครับท่านผู้ชมไม่ได้อย่างก็ได้อย่าง อย่างน้อยๆถ้ามาซื้ออะไรก็ได้ชมของนะครับสำหรับตลาด ริมโขงอำเภอเมืองบึงกาฬนะครับ วันนี้วันศุกร์ครับท่านผู้ชมวันศุกร์ที่แปดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ วันนี้ดูบ่าวบึงกาฬดูข่าวแล้วว่าโควิดบ้านเราไม่น่าจะมีไม่ติดนะครับ แต่เมื่อวานนี้ ติดวันที่เจ็ดนี่ติด ติดสิบสองคนหรืออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม แต่วันนี้ไม่มีข่าวนะครับบ่าวบึงกาฬได้ดูแล้วว่า ข่าวเกี่ยวกับโควิดในเขตพื้นที่จังหวัดบึงกาฬก็ไม่มี นะครับคงไม่มีนะครับคงไม่ติด นะครับน่าจะเป็นศูนย์นะ สำหรับโควิดบ้านเราวันนี้นะครับ แต่ก็มีโอกาสติดนะครับแถวโซนเซกาทางโน้นโอ้ติดเยอะเหมือนกันนะครับ ปิดบ้านกันเลย <laughs> ปิดปิดหมู่บ้านเลยนะครับแถวโซนเซกาติดกันฉันบอกว่าติดกันทั้งหมู่บ้านเลยหรือยังไงประมาณนี้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็กำลังดูแลกันอยู่นะครับ ปีใหม่นี้จะเปิดได้ไหมเนี่ยด่านเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้คง แล้วปีไหนใหม่ปีไหนอ่ะ <laughs> ปีนี้สงสัยมันเปิดได้ไหม จะเปิดได้ไหมหนอ เห็นบอกว่าจะเปิด เดือนพฤศจิกา แล้วคอยดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ คนก็ติดเยอะเหลือเกินสำหรับโรคโควิด สิบเก้า นะครับ เอาภาพบรรยากาศ แบบสบายๆริมฝั่งโขงนครเมืองบึงกาฬ ท่ามกลางพ่อค้าแม่ขายลูกค้าลูกขาย ก็ อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะก็มีบ้างไม่มีบ้างนะครับ มันเป็นหย่อมๆพ่อค้าแม่ขายก็ คงจะขายได้นะครับถ้าขายไม่ได้เขาคงไม่มาขายนะครับ วันนี้ดูแล้วพ่อค้าแม่ขายหนาหูหนาตาพอสมควร นะครับ หรือว่าเห็นว่าฝนไม่ตกแล้วก็เลยมากันเยอะหรือยังไงนะครับ ก็ใส่แมสกันแทบทุกคนนะครับสำหรับใครที่จะเข้ามาเดินในตลาดนี้ ทางเทศบาลเขาให้ใส่กันทุกคนนะครับ ไม่ใส่ไม่ให้เข้ามาเลยนะครับ ครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเอาไว้พบกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบึงกาฬด้วยนะครับท่านผู้ชม
โอ้ คนเยอะเด้อ